เก็บไว้ยามใช้ฟืนนะครับ ก็มาเลือกไปใช้นะครับ
โอ้
อะไร
มด
มด มันกัดตรงไหนล่ะ
กัดหลัง
อ๋อ เลือกไป
เอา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  อ๋อวัดนี่เหรอ เราต้องทำไว้แต่ตอนเย็น เสียดายถ้าไปขายวัดนะเนาะ ลูกมันอยู่ ไปเข้าบ้าน หมาอยู่ไหนหมาอยู่ไหน หมาแม่ที่เข้าบ้าน แม่ที่เข้าบ้าน
เอาเธอเดินเข้ามาที่เราปิดประตูอะ
เอามันจะกัด
มันจะกัดอะไรเนาะ เออ ไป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 หาสายยาไปฉีดมัน ไป
ไปยังฉีดน้ำเหรอ
ไปบ้านเดี๋ยวของไป ไปไปไป กลับบ้าน ประตูไม่ได้เราจะกระยักแสงขยงได้ใช่มึง ไป
พี่เข้ามา มาสิ
พอไปสิพอละมาเข้าบ้าน
สิ เข้าบ้านเร็วๆ
มาเร็วๆเข้าบ้านสิเร็ว
เอาหนังกระติกมาเร็วๆ
พอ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 อย่าไปยุ่งกับมันอย่าถือไม้ไปเมื่อกี้นั่น ยิ่งถือไม้มันก็ยิ่งกัดกันอยู่มา
ไปกินมังคุดเนาะ
มันล่วงเลยลูกซุกมันล่วงชากินแล้ว
โอ้
เลิฟสิบหกจากอสุรกาย มาแล้วจากอสุรกายนะครับผม เธอมือไม่เลอะมา มาคุยมา นี่ทำโทรศัพท์หน่อย
มาสิมาสิ
ซี่เข้าบ้านแล้วซี่เร็ว
แมงวันทองเจาะมัน เขาเอาเอาปูนมาจากไหนนี่กดอะไรเอ่ย
ก็ดูที่ว่ามันได้เท่าไหร่แล้ว คุยคุยกับพี่ๆเพื่อนเขา
ชี้
พี่ๆเพื่อนๆเขาเข้ามาแล้วนะ อสุรกายก็ยังมาเลย
สุรกายเหรอ
เขาคือใครอสุรกายนะเขาคือใคร
อสุรกายเขาคือใครจะเอทำอะไรอยู่วิถีคนเดินทาง
มีคนบอกว่า มีคนบอก มีคนบอกชื่อน่ากลัวจัง
โอ้ย
อสุรกาย
หรือหรือที่ทำลงเห็ดฟาร์มเห็ดค่ะ อสุรกายเลิฟสิบหกนะคะ